สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆสมาชิกห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์ทุกท่านนะครับผม ก็ เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามาดูในส่วนของตัวอย่างแผ่น Precast นะครับที่มีอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเข้าไป นะครับก่อนอื่นใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้ามาเรียนในส่วนของห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์ซึ่งมีหลายโปรแกรมให้เรียนนะครับผมก็สมัครเข้ามาได้นะครับรายเดือนแค่ 35 บาทนะครับผม ในรอบที่แล้วผมให้ดูในส่วนของปัญหานะครับปัญหาก็คือเทคเนี่ยนะครับมันเป็น กล่องสี่เหลี่ยมมันอ่านไม่ออกจริงๆแล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับไม่มีปัญหานะครับในแอปพลิเคชัน mobile นะครับของ CAD เนี่ยสามารถอ่านได้นะดังนั้น แนะนำในส่วนของแผนกนะครับหรือว่าหัวหน้างานเนี่ยควรจะพิจารณาในส่วนของการออกแบบรวมถึงเทคนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษน่าจะง่ายกว่าถ้ามีการใช้ควบคู่ไปกับแอปพลิเคชัน mobile นะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของตำแหน่งต่างๆที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับในนี้เพื่อนๆน้องๆจะเห็นตำแหน่งที่มีการใส่งานระบบอย่างเช่นงานไฟฟ้าเข้ามาสัญลักษณ์ก็จะมีเป็นท่อสี่เหลี่ยมเห็นไหมแล้วก็สี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นจุดที่เขาใส่ บล็อกโฟมนะครับพวกโฟมต่างๆนะครับขนาดโฟมต่างๆก็จะใส่เข้าไป อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ในแผ่นอื่นๆก็จะมีการขยาย detail นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าแบบเรามีความละเอียดการดูจากมือถือก็จะช่วยให้ตรวจสอบแบบได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะครับผม แล้วก็ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่บอกไปว่าอ่านได้เลยนะสามารถตรวจสอบแบบพวกนี้ได้เกือบทั้งหมดนะครับผม